สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมนะครับผมรับเงินรางวัลอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันนะครับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็มีระยะเวลาจำกัดนะครับผมได้รับเหรียญทองอยู่ที่6ล้าน M นะครับหรือว่าประมาณ 6,000 บาทนะครับแล้วก็ได้รับตั๋วเงินเขียวตรงนี้ที่เป็นเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ 6,000 นะครับรวมเป็น 12,000 นะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเล่นในกิจกรรมตรงนี้กันเลยนะครับฝากกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูการทำเงินตรงนี้ในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ 12,000 บาทเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวกิจกรรมกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำกิจกรรมหรือว่าเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็เข้ามาที่ Google Play Store เนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็รูปแอปไว้ให้นะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินกิจกรรม 12,000 นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าแอปเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยในส่วนของเมนูการใช้งานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้รีวิวทีหลังเนาะก็เข้าในส่วนของกิจกรรมเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียเวลามากเกินไปนะครับตอนนี้เนี่ยทางกิจกรรมหรือว่าทางแอปเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนะครับผมเพิ่งเห็นเมื่อวานนะตรงนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมนะครับ 10,000K นะครับที่เป็นรูปองค์หญิงแล้วก็ตัว monster นะครับในส่วนของสัตว์ประหลาดนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเขามีเวลานับถอยหลังนะครับ16 วันนะครับก็คือเมื่อวานนี้ 1 วันผ่านไปแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับนับถอยหลังเหลืออีก 15 วันนะครับ16 ชั่วโมงนะครับปกป้ององค์หญิงนะครับอันนี้เป็นการปกป้องเจ้าหญิงของเรานะครับนี่ครับตามหัวข้อเลยกฎของการเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับถ้าเรายังไม่เข้าใจเนี่ยเราสามารถอ่านตรงด้านบนขวามือตรงนี้ได้นะเขามีกฎของกติกาหรือว่ากฎกติกรรมกิจกรรมนะครับ1 2 3 4นะครับเราก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปราสาทนะครับที่มีเจ้าหญิงอยู่แล้วก็มีสัตว์ประหลาดเลเวล1เลเวล2นะครับอันนี้ผมเล่นมา2วันเนาะก็ขึ้นที่เลเวล2ตรงนี้เนี่ยเขามีกล่องให้เราดูนะครับกล่องนี้นะครับเปิดได้นะครับจะได้รับ6ล้านเหรียญทองนะครับ 6M นะ6ล้านเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเป็นเงินบาทเท่าไหร่ 10,000 เหรียญทองเนี่ยจะเท่ากับ 10 บาท 100,000 เท่ากับ 100 1 ล้านเท่ากับ 1,000 ก็รวมเป็น 6,000 นะครับเหรียญทองเนี่ยเป็น 6,000 บาท แล้วก็ตั๋วเงินเขียวเนี่ยมันจะเป็นค่าเงินบาทเลยนะครับก็คือ 6,000 ก็รวมเป็น 12,000 นะครับอันนี้เป็นการจำลองนะครับเมื่อรางวัลเจ้าหญิงนะครับรางวัลเจ้าหญิงเนี่ยเปิดกล่องแบบนี้เราก็จะได้รับแบบนี้นะครับกดชั้นเห็นนะเราสามารถกดจำลองตรงนี้ได้นะครับจำลองการเปิดกล่องนะครับการแกะกล่องเข้ามาต่อมานะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีการเข้าสู่ระบบการเข้าสู่ระบบรับ 2,000 อ่ะกดเข้าสู่ระบบปุ๊บนะครับเราก็จะได้รับแบบนี้ลงชื่อเข้าใช้ทีละ 1 ล้านเหรียญทองนะครับแล้วก็ทีละ 1,000 ตั๋วเขียวนะแล้วก็กดกลับมากดในวันพรุ่งนี้ได้อ่ะกดเข้าไปปุ๊บจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเริ่มช่วยเจ้าหญิงของเราได้เลยนะครับวิธีการช่วยหรือว่ากำจัดตัวสัตว์ประหลาดตรงนี้เนี่ยตัว monster ตรงนี้นะครับ4ตัวนะทำอย่างไรอ่ะวิธีการทำนะครับตอนนี้เนี่ยมันแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะครับเราก็กดเข้าไปที่ตัว monster ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันแจ้งว่าเวลาที่จะมาถึงตัวปราสาทเนี่ยเหลือเวลาอีก 16 ชั่วโมงนะครับอาจจะขโมยรางวัลของเราได้จะเป็นคะแนนเหรียญทอง 550,000 เหรียญหรือว่าตั๋วเงินเขียวเนี่ย550 บาทภารกิจการขับไล่ตรงนี้นะครับภารกิจการขับไล่เชิญเพื่อน2คนเราก็ไปเชิญเพื่อนให้ครบ2คนพอเราเชิญครบ2คนแล้วเนี่ยเราก็กดขับไล่สัตว์ประหลาดออกไปนะครับกดไปนะครับเนี่ยออกไป1ตัวเรียบร้อยนะครับต่อมาอีก3ตัวทำอย่างไรกดเข้าไปที่ตัว monster นะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาดูภารกิจการขับไล่นะครับว่ามันให้เราทำอะไรดูโฆษณาครบ5รายการแล้วก็กดขับไล่ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากดูว่าให้เราทำตรงไหนเนี่ยกดทำให้สมบูรณ์ตรงนี้ได้เลยอันนี้กากบาท1ตัวนะครับอีกตัวนะครับผมอันนี้จะเป็นการเสร็จสิ้นงานโต้ตอบ5รายการนะครับเพื่อที่จะเป็นการขับไล่ตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็อีก1ตัวนะครับเป็นการเล่นผ่านด่านให้ครบ10ครั้งก็สามารถกดขับไล่ตรงนี้ออกไปได้นั่นเองนะครับอันนี้คือการช่วยเหลือของเจ้าหญิงในแต่ละวันนะครับภารกิจมีเพียงเท่านี้เลยนะครับเมื่อสิ้นสุดนะครับเวลานับถอยหลังนะครับมันน่าจะให้เรากดแกะกล่องหรือว่าเปิดกล่องในการรับเงินรางวัลตรงนี้ได้นะครับนับถอยหลังอีก15วันนั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยากรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มนะครับหรือว่ารับตั๋วเงินเขียวเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับพอหมดกิจกรรมเนี่ยเราก็สามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้เพิ่มได้นะครับว่าเราเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูในส่วนของการเล่นเกมเมนูต่างๆด้านล่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอธิบายอีกรอบแล้วกันเนาะอันแรกเนี่ยจะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับโดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้กดเชิญเลยนะครับแล้วก็คัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดเลยนะครับกดนะครับคำอธิบายของการเชิญเพื่อนนะครับ1 2 3 4 ตรงนี้อ่านให้เข้าใจว่าอ่านให้เข้าใจนะครับว่าจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับข้อที่2นะครับเป็นการทำงานในส่วนของงานประจำนะครับเมนูที่2นะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ในภารกิจด้วยนะอันนี้คือการดูโฆษณาวิดีโอ5ครั้งนะครับเสร็จสิ้นงานโต้ตอบ5ครั้งทำตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับนี่ทำเสร็จเราก็กดรับแบบนี้ได้เลยต่อมานะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้อันนี้เป็นงานโต้ตอบทั้ง2อันเลยนะครับในส่วนของภารกิจช่วยเจ้าหญิงนะแล้วก็สามารถทำตรงนี้ให้ครบ2อันหรือว่า5อันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมการเล่นเกมตรงนี้หน้าจอหลักกดเข้าไปเลยคำว่า start นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยคือเราจะต้องเล่นอย่างน้อย 10 ด่านนะครับหรือว่า 5 ด่านนะครับก็เล่นให้ครบนะพอเราเล่นครบแล้วเนี่ยมันก็จะเสร็จสิ้นในส่วนของการช่วยเจ้าหญิงได้นั่นเองนะครับเราก็ลองเล่นแล้วก็ลองทำดูได้เลยนะครับเล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆได้นะครับไม่ยากเลยนะครับพอผ่านด่านเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้รับตั๋วเขียวเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้เราก็กดดูโฆษณาวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับกดรับไปนะพอเราดูโฆษณาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มนับในส่วนของกิจกรรมแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จบแล้วนะครับ1ด่านนะครับเล่นให้ครบไปนะครับ10 ด่านเนาะถ้าเราอยากรู้ว่าภารกิจมันจะขึ้นแบบไหนนะครับก็กดเข้ามาที่ตัวเดิมนะแล้วเราก็มากดดูนะครับเห็นไหมเล่นผ่านด่าน10ระดับขึ้นไป1ครั้งแล้วนะก็คือให้เราเล่นตรงนี้เนี่ยให้ครบตามภารกิจนะครับแล้วเราก็จะขับไล่ได้นะครับพอเราทำครบทุกตัวแล้วเนี่ยเราก็รอทำในวันต่อไปทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดภารกิจนับถอยหลังตรงนี้นั่นเองนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับตรงนี้เป็นเงินที่ถือว่าทำง่ายที่สุดแล้วนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เลยนะครับต่อมานะครับการถอนเงิน 1,500 ตั๋วเขียวเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมุ่งเน้นที่จะถอนในส่วนของ 1,500 บาทอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าการทำเงิน 1,500 บาทเนี่ยมันหาง่ายแล้วก็มันถอนได้เลยแต่ว่าเงินจะไม่ได้เข้าทันทีนะครับเราจะต้องทำภารกิจการตัดยอดคิวการตัดยอดคิวตรงนี้เขากำหนดไว้ที่50ไม่ว่าคุณจะเริ่มถอนครั้งแรกเนี่ยมันขึ้นอันดับคิวเท่าไหร่ 1,900 800 500 ไม่ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ตรงนี้คุณก็จะต้องทำให้มันได้ที่50การตัดยอดคิวมี2วิธี 1 คือการเล่นเกมทุกวันตัดยอดคิวได้วันละ1ครั้งนะครับไม่ว่ามันจะลดลงเท่าไหร่นะครับมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง1นะสำหรับตรงนี้นะครับข้อที่2นะครับคือการเชิญเพื่อนการเชิญเพื่อนตัดยอดคิว เราสามารถกดเพื่อเชิญตรงนี้มันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้เลยเมื่อมีคนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำของคุณนะครับคุณก็จะได้จำนวนการตัดยอดคิวตรงนี้ขึ้นมาถ้าเป็น3/3คุณก็กดตัดยอดคิวได้เลยอันนี้ทำได้ไม่จำกัดต่อวันคุณจะเชิญเพื่อนกี่คนก็ได้นะครับทำได้ไม่จำกัดนะครับยิ่งเชิญเยอะก็ยิ่งตัดยอดคิวได้เร็วนะครับถามว่ามันยากไหมมันก็ยากสำหรับหลายๆคนแต่ถ้าคุณอยากได้เงินของเขาเนี่ย 1,500 บาทคุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไขการทำภารกิจถ้าคุณไม่อยากได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องทำนะครับแค่นั้นนะครับต่อมาการถอนโดยการใช้คะแนนเหรียญทองหลายๆคนเนี่ยไม่ได้สนใจตรงนี้เลยนะครับจะสนใจที่ 1,500 บาทอย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะครับคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็ถอนได้เหมือนกันนะครับเริ่มต้นที่ 10,000 เหรียญทองนะครับก็คือ10 บาทถอนได้ไม่จำกัดนะครับถอนได้ไม่จำกัดถ้าเรามี1ล้านเหรียญ6ล้านเหรียญทองนะครับก็สามารถแลกได้เลยตามจำนวนเงินที่เรามีอยู่นะครับแต่ว่าขั้นต่ำคือ 10,000 ก็คือ10 บาทในการถอนเงินนะครับกดถอนเงินใส่เบอร์ wallet รับเงินเข้า True Money Wallet ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเงินเข้าแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมเล่นช่วยเหลือเจ้าหญิงเนี่ยก็รีบเข้ามาเล่นนะครับก่อนที่จะพลาดโอกาสดีๆไปนั่นเองนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ